สวัสดีครับ พี่น้องลูกหลานสู่ทุกคนนะครับ เป็นยังไงน้อสบายดีสุขุทุกคนอยู่น้อ อ่าคลิปนี้ลุงก็สิมาบอกเรื่องผักบุ้งแก้วอีกครับ เป็นหยังคือมาบอกอีก พี่น้องบ่ทันเข้าใจนะครับบ่ทันเข้าใจวิธีการปลูกที่ถูกต้องเลยนะครับ บางคนยังสับสนอยู่คือ ผักบุ้งแก้วนะ พี่น้องสิชินตาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเคยปลูกคือปลูกในน้ำเนาะ การฝังใจของคนคือว่าผักบุ้งแก้วนี่เป็นพืชน้ำนะครับ จริงๆแล้วผักบุ้งแก้วนี่สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งบนบกและในน้ำ แต่ต้องววิธีการปลูกบนบกก็ต้องเป็นวิธีการปลูกที่ถูกต้องของบนบก วิธีการปลูกในน้ำก็ต้องถูกต้องของวิธีการปลูกในน้ำนะครับ และพื้นที่ที่ห้ามปลูกคือ ผมสิมาบอกนิสัยที่แท้จริงของผักบุ้งแก้วให้ฟังนะครับ ผมลงทุน ปลูกผักบุ้งแก้วในแปลงนี้ เป็นพื้นที่ให้พี่น้องเข้าใจเลยครับว่านิสัยมันเป็นจังไดแต่ผมจะนำไปช่วยให้เบิ่งนะครับ ผักบุ้งแก้วเนี่ยเฮาสิปลูกในไร่กระจาหน้ากระเทินหรือว่าในงานหน้าแต่ว่าน้ำสิขังก็บ่มีขังแต่ว่าเป็นน้ำแฉะๆบ่งามครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับ หม่องใดหึมน้ำหม่องใดแฉะน้ำอย่าไปปลูกผักบุ้งแก้วนะครับปลูกได้ก็บ่งาม แต่ถ้าสิปลูกในน้ำ ลุงสิมีวิธีการ บอกวิธีการที่ถูกต้องของการปลูกในน้ำอยู่ท้ายคลิปนะครับพยายามเบิ่งคลิปให้จบนะครับเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องนะครับ การปลูกบนบก ลุงสมคิดได้เฮ็ดวิธีการปลูกบนบกมาแล้วสองคลิปนะครับ ไผบ่ทันได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในช่องนะครับ กดที่โปรไฟล์ของช่องนะครับโปรไฟล์ช่องแล้วสิเข้าไปในช่อง พอเข้าไปในช่องแล้วให้กดคำว่าวิดีโอที่อยู่ข้างบนนะครับวิดีโอ แล้วเราจะเห็นคลิปวัตถุคลิปในช่องลุงนะครับก็เลื่อนหาเบิ่งนะครับวิธีการปลูกผักบุ้งแก้วนะครับนั่นคือวิธีการปลูกที่ถูกต้องนะครับ ถ้าไผเฮ็ดตามลุงก๊อปปี้ไว้เลยวิธีการที่ที่ลุงสอนน่ะ รับรองงามแน่นอนนะครับ แต่ห้ามไปปลูกในไร่กระจาหน้ากระเทินมองเป็นแฉะแฉะน้ำมองเป็นหึ่มหึ่มน้ำอย่าไปปลูกเป็นอันขาดนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับถ้าปลูกบนบก ก็คือต้องปลูกในไร่ พื้นที่ลักษณะเดียวกันของผักบุ้งจีนนะครับ ความชื้นส่ำกันกับผักบุ้งจีนสีงามนะครับ แต่ถ้าปลูกในนามันจะมีวิธีการอีกนะครับ คล้ายๆเฮา เฮ็ด อ่าขาดหน้าตกกานะครับวิธีการคล้ายกันเดี๋ยวลุงสิบอกท้ายคลิป มันจะมีวิธีการว่าเอาน้ำออกตอนไหนเอาน้ำเข้าตอนไหนถ้าเอาน้ำแช่อยู่ตลอดเฮ็ดจั่งใดก็บ่งามครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่งามเฮ็ดไปก็ขาดทุนซื่อๆ ปลูกได้คือกันมันบ่ตายหรอกครับแต่มันบ่มียอดให้เฮาขาย นะครับ บางคนที่สับสนโอ้ย เคยเห็นแต่เขาปลูกในน้ำปลูกในหม่องแฉะๆนี่ละหม่องนี้สิเฮ็ดสิปลูกมันสำปะหลังก็บ่งามสิปลูกข้าวโพดก็บ่งามเอาผักบุ้งแก้วไปปลูกก็น้าหม่องหึมๆนี่ บ่มีทางครับ ขาดทุน นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผักบุ้งแก้วเป็นพืชน้ำก็จริงอยู่แต่มันวิธีการปลูกบนบกกับในน้ำมันต้องแยกแยะ มีวิธีการของเขานะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ป้าเพิ่นตัดผักบุ้งแก้วก่อน ในสวนที่ลุงเฮ็ดนี่นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปสิมาเฉลยนะครับว่าปลูกในน้ำปลูกแบบไหนนะครับ เป็นจั่งใดยอดหลายบ่ยาย
โอ้ยหลายหลายดกขนาดยอดครับ
หันหน้ามาเบิ่งกล้องแหน่ติล่ะ
หลายอยู่ยอดนั่นดก ตัดเท่าใดก็บ่แฮงจะตัดแฮงจะออกหลายยอดนั่น
ครับพี่น้องนี่แหละครับ คือแปลงนี้แหละครับที่ผมว่า ผมทดลองนะครับทดลองปลูกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คือแปลงนี้มันจะมีทั้งที่ดอนนะครับแล้วก็เป็นแอ่งกระทะนะครับที่ว่าเป็นน้ำแฉะๆหึมๆนะ ก็เลยมีความคิดว่าเอ้าสิเฮ็ดหม้องนี้ล่ะ เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งออกว่า พื้นที่เดียวกันน่ะแปลงเดียวกันแต่ว่ามีหม้องโนน แล้วก็มีหม้องแฉะน้ำเนี่ย มันสิแตกต่างกันบ่ ที่พี่น้องบางคนนะครับ สิไปเฮ็ดคือลุงแต่เอาไปปลูกแต่หม้องงานนาแต่เป็นงานนาน้ำหึมๆแฉะๆจั่งซี้นะครับ ก็เลยบ่ได้ผล ผมก็เลยบอกไปแต่ว่าบอกทุกคนมันก็บ่ไหวนะครับก็คือต้อง ก็คือบอกเป็นผ่านคลิปไปซะดีง่ายกว่านะครับเขามาเบิ่งได้นะครับสิได้เข้ามาศึกษาได้ ผู้ใดถามมาลุงก็บอกว่าอย่าไปปลูกในหานมันแฉะอย่าไปปลูกต้องไปปลูกหม้องโนนๆนะครับ ปลูกในไร่ที่มันเป็นอ่า <coughs> เป็นที่ดอนนะครับที่ดอน นี่นะครับเบิ่งพี่น้องหม้องนี้มันเป็นที่ดอนเนาะเป็นที่สูงเป็นที่โนนนะครับ พี่น้องเบิ่งยอดมันเนาะมัน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม้องแฉะๆบัดนี้มันเป็นจั่งใดบัด มันสิคนละเรื่องเลยนะพี่น้องคือปลูกกับปลูกคือกันเบิดทุกขั้นตอนนะครับนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งผมสิพามาเบิ่งบัด ใส่ปุ๋ยคือกันใส่ขี้ไก่คือกันปลูกมื้อเดียวกันนะครับ หม้องนี้พอฝนตกมาก็สิเป็นหึมอยู่ตลอดนะครับ บ่เด็ดน้ำนะครับเป็นน้ำแฉะๆอยู่จั่งซี้ล่ะ บัดนี้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง สิเอายอดไสไปตัดไปขายครับตั้งแต่สิกินกับตำบักหุ่งก็บ่มี <laughs> มันเป็นแนวนี้พี่น้องแต่ว่าผมอยากบอกพี่น้องว่ามัน อย่าเข้าใจผิดว่าผักบุ้งแก้วนี่มันเป็นพืชน้ำแล้วก็ไปปลูกหม้องหึมๆหม้องแฉะๆมันสิงามมันบ่แม่นนะครับบ่แม่นบ่แม่น คันน้ำก็คือต้องน้ำเลยแล้วก็เป็นนาที่สามารถเอาน้ำออกก็ได้เอาน้ำเข้าก็ได้ตลอดเวลาน่ะนั่นเหมาะสมที่จะปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ แต่ถ้าสิมาปลูกแบบระบบน้ำหยดปลูกในไร่นี่ก็ต้องเป็นไร่ต้องเป็นโนนไร่เลยนะครับ แบบว่าดินแห้งเลยนะ เราก็ใช้ระบบน้ำหยด ความชุ่มชื้นน่ะ ที่อยู่ประมาณ ที่เราปลูกผักบุ้งจีนนะครับพี่น้อง มันเป็นผักบุ้งตระกูลคล้ายๆกันนะครับมันสิมักความชื้นอยู่ประมาณเดียวกัน บ่แม่นว่าแฉะๆหึมๆเนี่ยเราย่างขึ้นมาน้อยหนึ่งเนี่ย สี่ห้าเก้ามันก็สิขึ้นโนนแน่ล่ะ มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้มันมียอดเป็นตาออนซอนเด้บัดนี้มันเป็นคนละอย่างเด้อันนี้เป็นผักบุ้งกำลังสิขึ้นสาวนะครับแปลงนี้กำลังสิเป็นสาว เราย่างผ่านมาว่าหั้น สองสามก้าวเป็นหม้องแอ่งบ่มีฮอดยอด สั่นแกแดอยู่ นะครับมาเบิ่งบัดนี้ตัวนี้มันมันคนละเรื่องเด้พี่น้อง ให้พี่น้อง เข้าใจนะครับว่าผักบุ้งแก้วเนี่ย ปลูกในน้ำได้ปลูกในโนนได้ก็จริงอยู่แต่ว่าคันปลูกในโนนคือโนนคือเป็นโนน บ่แม่นโนนหึมๆนะครับ หึมๆแฉะๆอย่าไปปลูกนะครับพี่น้อง จั่งว่าผมเฮ็ดคลิปมาแล้วสองคลิปแต่พี่น้องก็ยังบ่ทันเข้าใจนิสัยของมันที่แท้จริงนะครับ ลูกหลานบางคนก็ไปปลูกในนาแบบไร่กะจาหน้ากระเทินซั้นถ่ายรูปมาให้เบิ่งก็เครือสั่นแกแดคือผมพาเบิ่งว่าหั้นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นเดะพี่น้อง จั่งว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนที่คิดว่าอยากปลูกผักบุ้งแก้วต้องรู้นะครับ ถ้าบ่รู้ปลูกก็บ่ประสบความสำเร็จนะครับไปกลับไปเบิ่งอีกครับ หลังจากเราไปเบิ่งโนนๆว่าหั้นเนาะ กลับลงมาหม้องเบิ่งเบิ่งหม้องหลุมๆเบิ่งบาดนี้ เป็นตาเหลือใจเดะพี่น้อง ปุ๋ยก็ใส่ส่ำกันขี้ไก่ก็ใส่ส่ำกัน อย่าว่าแต่สิขายนั่นสิตายก็มีพี่น้องเบิ่งติล่ะ มันบ่ได้มักแฉะปานนั้นเดะครับ นี่มันเป็นจั่งซี้เบิ่งติล่ะพี่น้อง สิเอายอดไสล่ะไปขาย ตั้งแต่สิกินก็บ่มีนะครับคันปลูกบ่ถูกพื้นที่ นั่นล่ะให้พี่น้องเข้าใจนะครับ คือสิเข้าใจเบิดซุคนอยู่เนาะเบิ่งคลิปนี้นะครับบัดนี้ว่าหม้องไร่กะจาหน้ากระเทินหม้องตีนไร่ซานไร่ที่มันเป็นหึมๆทางใต้จั่งซี้เนี่ย คือไร่สิมีทั้งโนนทั้งหลุบจั่งซี้ ทั้งหลุบๆอย่าไปปลูกนะครับ อย่าไปปลูกเป็นอันขาดปลูกได้ก็บ่ได้ผลนี่คือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขาดทุนนะครับ ปลูกกินก็บ่ได้กินแต่ว่าสิพอได้กินอยู่ดอกคันปลูกกิน แต่ว่าคันปลูกขายนั่นบ่มีบ่มีทางเลยครับ อย่าไปเฮ็ดนะครับ จั่งว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คิดว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจนิสัยของมันเลยนะครับ อ้าวบัดนี้ลุงสิมาเว้าเรื่องการปลูกผักบุ้งในน้ำเนาะ ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดนาผักบุ้งนะครับ ก็ให้เฮ็ดคือกันกับนาหว่านน้ำตมนะครับ นาหว่านน้ำตมคล้ายๆกับเราสิเฮ็ดตะกร้านะครับก็คือเราไถฮุด ไถฮุดแล้วก็เอาน้ำขังเอาน้ำแช่ ให้หญ้าเน่าซะก่อนนะครับ แล้วก็ไปไถค้น แล้วก็คาด คาดน้ำคาดให้มันเป็นตมดีๆนะครับพี่น้อง พอคาดมันเป็นตมแล้วนะครับ ก็ให้ชักร่อง รอบๆคือเฮาเฮ็ดตะกร้าเลยครับคล้ายๆกันเลยแล้วก็เฮ็ดขี้ตมให้มันเพียงนั้นรีดคือเฮาหมอบตะกร้าเฮาก่อนเฮาสิหว่านเขาเฮ็ดตะกร้าสมัยตะกี้เฮ็ดนาดำนะครับไผเคยเฮ็ดนาดำสิเข้าใจตะกร้านะครับเฮ็ดจังซั่นเลยนะครับ เอาน้ำออกให้เบิดให้มันเหลือแต่ขี้ตม แล้วก็เอายอดผักบุ้งเนี่ย ไปปักนะครับ ปักอาจสิเอาหลุมละ จุดละสองยอดหรือสามยอดก็ได้นะครับปักลงไประยะ ต่อหลุมนะประมาณเมตรหนึ่งนะครับโดยประมาณนะครับกะเอา เมตรหนึ่งระยะแถวสี่เมตรนะครับ สามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรระยะแถวระยะต่อต้นเมตรหนึ่งนะครับ หลุมหนึ่งใส่สองยอดก็ได้นะครับ ปักดำลงไปให้ในระยะคันเฮา คันเฮาสิเล่งเอาก็ได้หรือเฮาสิครึ่งเสือกก็ได้นะครับปักไป หลังจากหั่น อย่าเอาน้ำเขานะครับ ต้องเฮ็ดให้แห้งเลยครับ ถ้าผู้ใดคือคือแถวภาคกลางนี่ ดินเขาจะเป็นดินเป็นตมนะครับเป็นดินดำๆนะครับเป็นที่ลุ่มเป็นที่ราบลุ่มเนาะภาคกลางเนี่ย เขาสิเอาไว้สิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อจังสิมีการขึ้นน้ำคือจังสิเอาน้ำใส่นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่บางพื้นที่ถ้าสมมุติว่าดินมันแห้งไวนะครับแล้วก็เฮาสังเกตผักบุ้งเฮานำนะครับเฮาสังเกตดินนำว่าต้องมีความชื้นอย่าให้ถึงขั้นแห้งแห้งจนผักบุ้งสิตายก็บ่แม่นนะครับถ้าในกรณีสั่นก็เอาน้ำใส่จักหน่อยให้มันมีความชื้นแต่ถ้าไผเป็นดินลักษณะที่ว่า คืออ้างอิงจากดินของภาคกลางนะครับเนาะ สิบห้าถึงยี่สิบวันถึงจะมีการขึ้นน้ำนะครับการขึ้นน้ำคือเอาน้ำใส่นั่นแหละพี่น้อง จนสิบห้าถึงยี่สิบมื้อนี่ผักบุ้งมันจะแตกกออะไรเนี่ยแตกกอแตกแขนงจนแข็งแรงจนเป็นภูมิแล้วนะครับ จังสิมีการเอาน้ำใส่ นะครับจังสิมีการเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ทีละหน่อยได้บ่แม่นใส่ทีเดียวบักหลายนะครับ พอผักบุ้งมันลอยคอจักหน่อย นะครับ เป็นจังซั่นนะครับวิธีการ หลังจากหั่นก็ คือคือหน้าเฮาก่อนเฮาสิขาดนี่คือต้องใส่ปุ๋ยคอกใส่หยังให้มันดินอุดมสมบูรณ์นะครับ คือกันกับตะกร้านั่นล่ะ มีขี้งัวหว่านขี้งัวมีขี้หมูขี้หยังหว่านลงไปซะก่อนเฮาจังขาดให้มันเป็นตมนะนั่นล่ะครับคือวิธีการที่ถูกต้องถ้าไปเฮ็ดจังซั่นงามแน่นอนนะครับรับประกัน นะครับ พี่น้องก็พอสิเข้าใจแล้วนะครับเนาะผักบุ้งแก้วนะครับที่ถูกต้องเลย บางคนเอาไปปลูกคือลุงก็งามครับเพราะว่าเข้าใจบางคนที่บ่เข้าใจก็บ่งามครับ ปลูกจั่งใดก็บ่งามเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกวิธีนะครับ ให้เข้าใจนะครับพี่น้องตามนี้นะครับเนาะสุดท้ายนี้ท้ายคลิปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงนะครับ อยู่ดีมีแรงคุณพระรักษา สู่ทุกคนนะครับ ทำกิจการใด คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะครับที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยความดีนะครับก็ขอให้ ความคิดความหวังนั้นจงสมหวังทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ